อันนี้คือรางวัลชนะเลิศ มาละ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 
ไหน ขอดูด้วย กลมมาก
กลมบล็อกเลย
อันนี้ตัวใหญ่สุด
ใหญ่มันถึงจะสนุก
ไม่มีเหรอปีนี้
ไม่มี มีในพันดั้งเดิม
เขามีแค่ตรงนี้เหรอเนี่ย
เออเป็นแฉกแฉก
โคตรเท่
ชนะเลิศชนะเลิศ
ชนะเลิศด้วย
ใช่ปลาก็ดูตัวที่ชนะเลิศ เหมือน ไม่ถึงเลยเนี่ย
สีโคตรสวยเลย
เฮ้ยแต่เลี้ยงอย่างนี้เลี้ยงหลายตัวอย่างนี้น่ารักดีนะ
ไม่เลี้ยงแบบนี้หรอ
ปลาช่อนข้าหลวง สวยนะ
สวยอ่ะ
มีแบบที่มี มันจะมีลักษณะที่
ใบละ20นะคะ บัตรเข้างานเด็กเข้าฟรีค่ะ ผู้ใหญ่ 20 บาทนะคะ ออนไลน์ คนเยอะมากเลยวันนี้
ซึ่งจะเป็นจุดคัชพูที่เป็นไฮไลท์เด่นเลยของโซน จากโมบายแฟชั่นค่ะปกติแล้วคือ ถ้าเราจะหาปลา ยากมาก วิวัฒนาการของไข่ปลานิล
จะได้ไหมโป่ง
อะไร
ปลาดุกย่างไม่ใช่ สามารถพองตัวเมื่อถูกคุกคาม
เออเหมือนปลาดุกน้ำจืดเลย เอ้ยไอ้นี่ที่
เข้าไปอ่ะ ใช่ที่ โอ้คิด ตัวนี้ก็มีพิษนะตัวแค่เนี้ย
แพะว้าว
พวกนี้คือมีพิษทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่
ตัวเล็กนิดเดียวเองเนาะ
อ๋อ มันจะมีอันเนี้ยมันจะมีพิษก็ต่อเมื่อเรากินมัน
อ๋อเหรอ
มัน กัดเราไม่ได้
อ๋อมันตัวจิ๋วแค่นี้
นี่ไง ก็คือถ้ามันอาการที่มีพิษก็คือเวลาเรา
น่ารัก
นี่ไง
ถามตัวแค่เนี้ยจะไปกินเพื่อ
ใช่ มันไปกินปลาหมึกยังอร่อย จริง
กินแล้ว
เออคางคก
พี่ก็ไม่ให้
ให้ซุ้มให้เสียงเลยใช่ไหม
อ๋ออันนั้นน่าจะเป็นจิ้งหรีด
จิ้งหรีด
ที่ให้ไปเป็นอาหารสัตว์
ใช
นี่ไงเนี่ย่กินแล้วเห็นป่ะเห็นป่ะข้างในเห็นป่ะ นี่ไงเห็นป่ะ หลังต้นไม้นั่นน่ะ
อ๋ออันนั้น
เหมือนหินเลยลูก
ใช่ ใช่
มันมีแบบที่มีพิษ มันจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันตามอะไข่แมงดาเม็ดส้มๆเล็กๆอ่ะ
ไม่เคยกิน
หนูเคยกิน แล้วนี่ปลาปักเป้ากล่องตัวมันจะมีสี่เหลี่ยม
อ๋อ
เป็นกล่อง การ์ตูน ไหนหนูเจอตัวไหนแล้วบ้างปลาการ์ตูนเจอยัง
ไหน
ปลาการ์ตูนไหนปลาดาวไหน แล้วปลาการ์ตูน เจอปลาการ์ตูนยัง
ไหน ไหนนี่
เออ
ตัวเล็กเกินเบลอ
หอยมือเสือ ลิงดำ
หอยหอยมือเสือนี่น่ากลัวเนาะ
ใช่
ลายแบบ
กอหมูอ่ะ
แล้วมีอะไรที่หนูเห็นในนี้แล้วยังไม่มีในนี้ไหม ที่ไม่มีบนกระดาษ
ขอดูก่อน
ไหนอะ ไอ้ดำๆขาวๆเห็นไหมเป็น ปลาช่อนข้าหลวง
น้ำไฟงู
สวยนะ
สวยอ่ะ
เออน่ากิน พิษ
คล้ายงู สีมันเป็นสีน้ำเงินที่แบบสวยมากอ่ะ
อ๋ออันนี้คือสัตว์น้ำคล้ายงูนี่บริเวณลุ่มแม่น้ำสารวิน
อืม
แม่น้ำสารวินอยู่ที่ไหน
อินเดีย
พม่า ปลาข้าวร่วม ลายม้าลาย
สวยแล้ว เจลลี่ฟิช
ไม่เห็น
ไอโฟน เห็ดสวย
ขาวใสๆปลาหมึกอะไร
ปลาหมึก
นี่คือปลาเห็ดโคน
หอยหัวเข้ใช่ไหม นี่ไง ถ้าโตหลังมันอาจจะสีดำ นี่ไงนี่ไงเนี่ย น้ำเงินเหลือง ราคา40 ถึง 700 บาท
สีโคตรสวยเลย
เฮ้ยแต่เลี้ยงอย่างนี้เลี้ยงหลายตัวอย่างนี้น่ารักดีนะ
เอาปะ ไม่เลี้ยงแบบนี้เหรอ ก็เหมือนที่แมว
ปลาน้ำเค็ม
แมวที่บ้านก็
ปลาทะเล
เฮ้ยลายน่ารักอ่ะ
คุ้นเราจะคุ้นอันนี้ใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
เราจะคุ้นอันนี้นี่น่ารัก
เอ้ย
ปกติเราจะคุ้นอันนี้เออโทษจ้ะเนี่ยเราจะคุ้นอันเนี้ยส้มขาวใช่ไหม แต่จริงมันมีหลายพัน
มีหลายพันมันลอยขึ้นมาข้างบนมากเลยอ่ะ
นี่เนี่ย
นี่มันปลากระโต
นี่
ก็อร่อย
ตัดหน้า อย่างที่คุณตัดหน้ากล้อง
อ๋อ
แย่
นี่ตัดหน้ากล้อง
ตัดหน้ากล้องเฉย
มือแกอยากเข้าร่วมเกมด้วย ช่วยด้วยค่ะ
เด็กแว้นเด็กแว้นเมื่อกี้มีปลาค่ะ
มีคนตัด
ปลานิลที่เรากินปลาเผากันนะลูก
อ๋อถ้าเทียบกับมือเรา
ไอ้เหี้ยฉันจะถ่ายอ่ะ
<laughs>
เออเทียบกับหน้าเด็กอยู่
อัญญาไปที่ใกล้
ตอนแรกนึกว่าแบบพวกปลาแรดที่แบบตัวใหญ่
ๆเหนื่อยมากเลยเนาะ
เออเทียบกับหน้าเด็กอยู่
อัญญาไปที่ใกล้
ตอนแรกนึกว่าแบบพวกปลาแรดที่แบบตัว อันนี้ อ๋อใช่
ๆนี่ตัวใหญ่หน่อย อุ้ย
อันเนี้ยห่อละ20แต่นี้ ตกกุ้งไอ้ตักปลาลงตักปลาไหม นี่ตรงนี้ตรงนี้
ป้าตักเลย
ข้างหน้าเขามีตกกุ้งกันด้วยนะไปดูไหม
ตกกุ้งก็มีเหรอ
เบียร์ได้ไหมลูก ค่อยๆตกดิเออ
เราไม่รู้กรรมการเขาตัดสิน วัวเนาะ เฮ้ย วัวเหมือน เม็ดสีเนี่ยเหมือนผู้หญิงแบบแต่งกระโปรงมัน
หนักไม่ไหวแล้วหนักเกิน
เฮ้ยนี่
เออเป็นแฉกแฉก
โคตรเท่
ชนะเลิศชนะเลิศ
ชนะเลิศด้วย
ใช่ปลาก็ดูตัวที่ชนะเลิศ อันนี้คือหางเล็กอันนี้หางยาว เนี่ย เฉยๆ
อย่าไปดันโหลนะเดี๋ยวร่วงลงนะ
จริง
เลิศ สีน้ำเงิน
อ่า
ต้องหัววุ้นตัวใหญ่ๆมันถึงจะสนุก
ในระยะปลาพอเป็นลูกปลาในระยะที่สามารถนำไปปล่อยในแหล่งน้ำให้กับพวกเราต่อไป
เป็นปลาสามเหลี่ยม
นะคะ ใช่ค่ะตัวนี้ก็ได้รับความในแหล่งดินน้ำนะคะนั่นก็คือการนำเปลือกกุ้งแล้วก็ก้าง
นี่อะไรเลย อ๋อนี่มีตะแกรงกันไม่ให้เด็กกระโดดลงไป
นะคะโดยการมาแปรรูปเป็นเซเล่กุ้งแคลเซียมนะคะอันนี้คุณบอกเลยว่า
เมื่อกี้ได้อย่างไร แค่ อันนี้ชมเชย มันไม่มองให้มองหน้าเลยอ่ะ อันนี้คือรางวัลชนะเลิศ มาละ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 
ไหน ขอดูด้วย กลมมาก
กลมบล็อกเลย
แล้วปลาอะไรเนี่ย
อะไรโดนค้อนทุบหัว
นี่ไงแค่ สองสอง
ทำไมหัวมันต้องโน
เป็นอาชีพขายไอ้
เวอร์เวอร์
ไม่กล้าจับอ่ะ
ฮะอ่ะลองดีลองดูลองดู
แม่จับก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่จับนะ
แม่จับอันนี้
อันนี้คือหนังจระเข้
เป็นยังไง
ก็หนังนะคะแข็งๆเหมือนเข็มขัดหนูแหละ
เขาล้างแล้วใช่ไหม
ล้างแล้ว
ไม่กล้าจับไม่จับ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์กับจระเข้ อาก้าหน่อยก้าหน่อยเร็ว
มาทุกปีครับมาทุกปีโกง
ไม่กล้าจับ
พี่ๆน้องๆอดใจรอกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์ข้างในก่อนนะครับ